สวัสดีค่ะ ท่านสมาชิกเจริญเคเบิลทีวี วันนี้เรามีข่าวดีมาฝากท่านสมาชิกค่ะ เพื่อความง่ายสะดวกสบายของท่านสมาชิก วันนี้ทางเจริญเคเบิลทีวีมีวิธีการชำระค่าบริการเคเบิลทีวี ด้วยบัตรสมาชิกของเจริญเคเบิลทีวีผ่านเคาน์เตอร์แคชเชียร์ที่ Tesco Lotus ด้วยขั้นตอนง่ายๆ แบบนี้ค่ะ Tesco สวัสดีค่ะ
ขั้นตอนที่ 1 ยื่นบัตรสมาชิกเจริญเคเบิลทีวีพร้อมจำนวนเงินค่าบริการที่ค้างชำระให้กับเจ้าหน้าที่ที่หน้าเคาน์เตอร์ ขั้นตอนที่ 2 เมื่อเจ้าหน้าที่ทำรายการเสร็จเรียบร้อยแล้ว รับสลิปใบ payment จากเจ้าหน้าที่ ตรวจสอบความเรียบร้อย ก็เป็นอันเสร็จสิ้นวิธีการชำระค่าบริการแล้วค่ะ
Tesco ขอบคุณค่ะ เห็นไหมคะว่าขั้นตอนง่ายสะดวกและรวดเร็ว เมื่อชำระค่าบริการด้วยบัตรสมาชิกเจริญเคเบิลทีวีผ่านเคาน์เตอร์แคชเชียร์ที่ Tesco Lotus ค่ะ Tesco Lotus เราใส่ใจคุณ ขอบคุณค่ะ